สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปี๊ยกลำเพลิน Official นะครับผม ตอนนี้ก็อยู่บ้านครับพี่น้องครับ 2 ทุ่มนิดๆนะฮะตอนนี้
ฮะ อ๋อ
เอาหน่วยไปเบิ่งปลาไหม
ไปเบิ่งแม่ไปชมป่าเนี่ย
นี่
ชมป่าชมป่าเนี่ย
ปลานิ่นนะครับพี่น้องครับ ปลานิ่นที่
นาทีคือนาทีนะ
ซีดเบ็ดมาบางแรงนะครับอยู่สาอยู่หน้านะครับ สุกแล้วบ่นะ
สุกแล้ว
สุกแล้วหน่วย
มาแล้ว
เอาเปียวจานมาใส่
เอาจานมา
เปียวจานมาใส่
วางวางเลย เรื่องควันแล้วปะใช่
นี่ครับเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับได้มา3ตัว ที่จริงมันติดหลายกว่านี้เนาะฟ้าเนาะ
ปล่อยปล่อยครับปล่อย
ติด 4 5 6ตัวแต่ว่ามันบ่ค่อยใหญ่ปานใดก็เลยปล่อยนะครับ
บ่ได้ใส่เลยครับ
เอาแต่ตัว เป็นตากินมานะฮะ
มาสอนมาสอน
เกลือหลายเป็นตาเค็มแท้เนาะ
สุดยอด
มึงก็ขอที่มึงไปสั่นโว
โอ้ย
้
เฮ้ยจิ้มจิ้มจิ้มออก
มันคือลอกออกเบิดแล้ว
จิ้มออกจิ้มออก
เว้ อ
โอ้ย
หนังปลาเด้นี่ นี่แหละ
โดนละ
ปิ้งปลานิ่นสดๆครับปลานิ่นสดๆหอมๆปลาธรรมชาติ อยู่หน้านะครับผม <laughs> ปลาธรรมชาติ ซิมเบิ่งจักหน่อย แบบหวานหน่วย
ไปไหน
เนื้อหวานอีหลีฟ้ามาซิมเบิ่ง
ไปธรรมศาสตร์ป่ะครับ โอ้
เนื้อหวานอีหลี
นี่
นี่ล่ะ ฮ้อนเด้ <laughs>
แบบครับวาง
เนี่ยอีกหนึ่งตัว ห้อยเกียร์พอแล้วอีกข้างหนึ่งห้อยแล้วบ่
มอ
ปลาสดๆจากฟาร์ม
นั่นละพอแล้วขึ้นค้างไฟเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันหลูอยู่
ลูกบอกได้ดีหน่อยยัดปากนั่น
นั่นละ
สมุด
ขึ้นค้างไฟเลย ปิ้งปลากับว่าสิตำบักหุ่งครับพี่น้องกินข้าวแลงนำกัน
เออมัน
เอ้า คือบ่รอบั้งไฟล่ะอาจารย์นักดนตรี
ใจเย็นครับใจเย็น ผมมีควันได้
บ่เราก็ใช้มือใช้มือใส่
เบิ่งคลิปนี่เปียก
อันนี้รอก็ได้ ใส่เอามาเบิ่งก่อนนะบั้งไฟเราแหมฟ้า
นี่ครับ
นี่
สี่หุ่นครับ
บั้งไฟโบกนะครับหรือบั้งไฟกาบกล้วย
วัดเบิ่งหรอบ่
ขนาด4 หุน20เซนติเมตร นี่
นี่ครับบ่ทันหรอ
มาบ้าน2-3มื้อนะครับผม
เอาหมูมา
ก่อนจะกลับบ้านแพงเนาะ เราก็ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์จักหน่อย เฮ็ดไปซิ่งหมูครับมื้ออื่นครับ
ให้เพิ่นเบิ่งบังทดลองก่อน
ทำไป ชิงหมูหึ
บังทดลอง
พู้นน่ะ แผนกเบิ่งคลิปเจ้าของ
นี่ครับ
บั้งทดลอง
บังทดลองเดี๋ยว
<laughs> เป็นคลิปก่อนหน้านี้นะครับคลิปที่ถ่ายหว่างแลงนะฮะตอน
เห็นอยู่บ่
มาฮอดใหม่ๆเห็น
เห็นอยู่บ่ อ๋อเบิ่ง จุดเลยไปครับ
เห็นบ่บั้งสั้นๆน้อยๆอย่างนี้นั่นเฮ็ด
เออได้การว่ะ
จูดต่ำเด้บั้งนี่บ่ได้จูดสูง
ประมาณเท่าใดนี่บ่
หึ
โอ้จะยาวได้จาน พี่บ่ ครึ่งนึงเหรอ
ครึ่งหนึ่งของบั้งนี่ครึ่งหนึ่งของบั้งนี่
สูสี
แต่ว่าความใหญ่ก็เกือบๆส่ำบั้งนี้เลย
กะซี่หุ่นมันบ่เฮ็ด
แม่น
เบิ่ง ไป โอ้ชิงหมูการพนันบ่
ใส่ละคือนานขึ้นแท้ หึ บ่ได้การพนันเด้เราเฮ็ดอู้พู้นน่ะ
สต็อปแล้วบ่
หึ
ชิงหมูการพนันบ่
บ่เราบ่ได้ไปเล่นเงิน
เอา
ผู้ใดชนะก็ได้หมูไปหมูก็เป็นรางวัลไง
ตุ
เออเราบ่ได้ไปเล่นการพนันเด้
เบิ่งครับพี่น้องมึง เอาเนี่ย โอ
พู้นน่ะ
้ย แบบแรงว่ะ
ขึ้นคักอีหลีบั้งทดลอง
มึง
เอาให้พี่น้องเบิ่งชัดๆนี่
โอ้ย
สปีดอีหลี
เฉียดแตกอยู่บ่วะ
แต่บั้งเอาจริงบ่ฮู้สิเป็นแนวใด
บางจริงมึงหน่วยอัดได้บัด
เออไม่เป็นไรขึ้นอยู่แล้วแหละของเรา
กินไปแล้วกินไปแล้ว
ถ้าบ่แตกได้หลาย พี่ฟ้าพี่ฟ้า เกินซื่อๆ
กันตี
อยู่เรือนหลังนี้มีสัตว์เลี้ยงประมาณ20ตัวนะครับ เทิงหมาเทิงแมว
จะให้อีกสองตัว
หลายคัก แมวจักโตวะอิลัติการริบบิ้น ลูกอีก 4-5 ตัว หมาอีก3ตัว พี่ฟ้าพี่ฟ้า พี่ฟ้าพี่ฟ้าพี่ฟ้า บ่สนเลยเว้ย เป็นไดปิ้งปลาเรา มับเนี่ยเริ่มแล้วใกล้แล้ว ตัวที่3ใกล้จะสุกแล้ว ปลาเสร็จ ปิ้งปลาเสร็จปลาสุกแล้วยังสิตำบักหุ่งนะครับ
เดี๋ยวครับ แฟลชคือดับ
เอาปิดไฟซื่อๆเนาะ นี่แหละบรรยากาศอยู่เฮือนครับ เมาะๆแมะๆ
ชิว
ชิวๆ อุ้ย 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 ช็อตเด็ดบ่นี่ ช็อตเด็ดบ่นี่
ช็อตเด็ด
เอาเดี๋ยว YouTube เขาสิบ่ว่าบ่ว่าเฮาเบิ่งคลิปเจ้าของว่ะ
มันสิเป็นหยัง
มันจับได้อยู่เด้
จับอีหยัง
แม่น มันจับได้ว่าเฮาเบิ่งคลิปเจ้าของอิหยังประมาณนี้ละมั้ง เห็นเขาว่าอยู่
เบิ่งมันไกลอะ มึง มันไม่หลุดข่อยว่า
เออ กล้องมันก็ชัดดีแหละฟ้าเนาะ
ชัดอยู่
ขนาดบ่ได้กดให้มันเป็นแบบชัดๆ แบบอันนี้เด้ บ่ได้ปรับให้มันชัดแฮงแหม
แต่มันบ่นิ่งเนาะ แต่แซ่บปะ ปลาไหม
ห่วย มันสิบ่เบิดก่อนตำบักหุ่งบ่ฟ้า
ตำอยู่ไหม
ตำแล้วเนาะ ตำบักหุ่งนัวๆ ใส่กับปิ้งปลา
ปิ้งปลาเกินนัวเหรอ
บ่นัวจั่งใด ใส่เกลือบักหลายหนึ่ง
พอแล้วพอ
ปิ้งปลานิลจากสาอยู่นานะครับผม
บ่อธรรมชาติเลยครับ
หวาน บ่ ถ้าปลาสดๆ จั่งซี้มันหวานอยู่
หวานหวาน เครื่องบอล สปอนเซอร์เขาได้เลยครับ เจ้ามีแนวอัดอยู่จ้ะ
พี่ฟ้า สุนัขบิ๊ก สุนัขบิ๊ก
ผมใจอีก
ฟีฟ่า หมาใหญ่ พันธุ์ลาบราดอร์ หนักจักโลแล้ว 50 กว่าโลบ่
สิบ่ 50 กว่า
50 กว่าโลเด้ โตใหญ่หมาตัวนี้ กินหลายแล้วก็เหม็นพร้อม เออ อย่าไปเปิดเพลงเด้ เอาละครับพี่น้องครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้เดี๋ยวสักก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราจะปิ้งปลาตัวสุดท้ายให้สุก แล้วก็จะตำมะละกอกินข้าวแลงนำกันครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ